ถามเมยเพื่อนว่าเป็นจังไดเมื่อคืนนี้ไข่ไข่บ่ได้นคือเก่าบ่ได้นเนาะหด้วยไข่แห้งนะนะไข, e. ไข่แฮงแบบว่าเพื่อนกระหายนะตอนนี้นะเมย์น,อน,น,อน้อสบายดีด้ดยเด้อป้าขึ้นไปเบืนนอ้องนอกปะอยากไห สบายดีพอแม่พี่น้องเบิร์สุขสุขคนบว์สเป็นพี่นอ้องฟังลาฟังไทยยู่ต่างประเทศกับยินดีต้อนรับเขาสูซองตาเมกกี้ชาแนลคือเกาเนาะพี่น้องโดยมอนี่กับพี่น้องกับอาซิฮูดีเนาะวัวมันเป็นสถานที่ที่สาวเมกกี้เคยเอาลงไปเล้วกาพันธุ์หาว่าอัน,นล้านเป็นไข่แห้งทุกคนเลยสาวเมกก,กี้ก็เลยเฝ้าออมากับเมแต่ว่าเมไปก่อนแล้วแต่ตอนนี้กับ สามิกกี้ก็ได้มาอยู่ทีลงหมอหรือว่าลงบาลในทีเรียบร้อยแล้วไปถามเบื้องอาการเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นเป็นจังไดคือได้แบบว่าโทรหาว่าเป็นไข่แห้งเพิ่นว่าให้มาหาให้มาหาเพ,พิ่นนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะไปเบื้องไ,อไ,ป,งไปชมกันเลยพี่น้องเดี๋ยวสามิกกี้สิผ้าไปถามเบื้องว่าเพิ่นเป็นจังใดว่าสามิกกี้กับมากับเมย์ลูกของตูเดน่นเพิน่นนัละทุกคนกับ ผู้เป็นอายของผู้ไข่นี่อันเด็ดเนาะเมยเมยกับจำเป็นได้มากคือเก่าทุกคนเลยความดื้อเพิ่นกบที่นึงเลยทุกคนโดยสบายดีแม่โดยน้องสบายดีดูโดยป้าขึ้นไปเบืองนองปะเอาไว้โดยนาะเหอกมาหอด ลงหมอเขากำลังสิขึ้นไปเปิ่อน,น้อ,องเพิ่นไปขึ้นไหมมาเพิ่อยู่หองเกาโ่เมื่อวานนี้สาวมิกกี้ก็ได้มาแล้วมาเป็นทีเรียบรอย้อยเอาไปยังไหมคนป่วยคนไข่ก็ร้ายเุกคน ไปไหนเด้อโอ้สบายดีโดยสบายดีเป็นจังไดมื่อนี้นะขมาี่ดเนบบใส่เป็นจังไดมื่อนี้คือได้อุ้มแบบนี้ไข่ไข่เนาไข่ขึ้นแห้งบออันนี้ ป้าคิงแหมแท้เนี่ยอุ้ยนี่ยทุกคนเลยเพิ่นหายใจทุกคนท้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งจับตัวเบิ่งเพิ่นกันเนาะทุกคนเนาะแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาถามเมย์เพิ่นน้ำหลังเนาะเนาะหลังจากที่ว่าเอ้าห้ซ้ำพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮาพักไปสัวข้าวอะไรพี่น้องเอ้ยแต่บัดนี้เฮาก็สิมาถามเมย์เพิ่นว่าเป็นจังได้เมื่อคืนนีไข่ไข่ บริณอนคือเก่าบริณอนเนาะหลังจากปวดน้ำแล้วก็ไข่เล้อไข้แห้งอ่ะนะไข่แห้งแบบว่าเพิ่นกับไข่นะตอนนี้นะเมยอันน uh ี้กับญาเพิ uh to, ่นเนาะตื <to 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 ่นเต้เต้ามาแล้วก็ป้นยาป้นยาไข้แล้วก็ตัวเตี้ยโดย้อเด้อทะเลหายอีกแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เป็นน้ได้คิงค้างเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่ ดีขึ้นแล้วนะเนาะมือแลงอย่าห้เด้อมือแลงอย่าไข่เด้อ<นร>อ่าอยากนอนแล้วเนาะเพื่อนกะซี่ได้คอตัวนอนก่อนทุกคนเอ้ยคลิปนี้เฮาวกะสีมืออืด <c oughs> เมื่อบอเพื <c oughs> ่อนเพื่อนเมื่อยนะทุกคนเดี๋ยวมันเข่าห้องหน้ำยังยากเนาะลำบากอ่านจริงหันอยากนอนแล้วอยากนอนแล้วทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เฮาวกะสีบ่ทไม่ยังไรแค่มาถามเพื่อนว่า เป็นหาเนาะเป็นขึ้นเป็นเป็นคลิปที่สองของห้าวแมนอยู่มันมันเอาอะไรบ้าเกินไปไหนเอาอะไเกิดมาขลงก็ม่แมนค่ะดิกเนโลเป็นที่เลยอ๋อเออเพิ่นเมื่อยเนาะอันนี้เพิ่นห้ยทุกคนเดี๋ยวปะสาวเม็กกี้กับชิได้ขอโตเมื่อก่อนเนาะสบายดีกล้องเน่สบายดีบ๊ายเบ๊ายดูเนาะตอนนี้เขากำลังเมื่อเนาะแม่ตอนนี้เนาะ โดยเพราะว่าเขามาเยี่ยมแมนมาเยี่ยมแล้วก็เพื่อนกาสีเมื่อบ้านแล้วคำเนาะโดยแล้วก็บกพักลกยังไปขครตลาดเศร้าอีเด้อมาอื่นเนึ่งเออมาอื่นนัดมหาได้นเนาะออบอกกับอันเพื่อนไห้เนาะแมนเนาะเวลาเขาอันถามแม่เพื่อนกับเพื่อนไห้เนาะเพื่อนเพื่อนบอยุก็มิตรไห้แล้วก็พวกเขาก็สิได้เมื่อเพราะว่าตุเดนมาเปลี่ยนแล้วพี่น้องเลยพอเพื่อนมาเปลี่ยนแล้วเมื่อคืนนี่โดย เมื่อคืนนี่เพิ่นบัทันมาแต่อันมุกดาหารเพิ่นไปมุกดาหารเมื่อคือนนี้พี่น้องเลยก็เลยสาวเมกี้ก็เลยมาแต่เศร้ากับเมกับอีกอ่าผู้อ้ายเพิ่นตอนนี้เราก็สิได้ขอตัวกับเมื่อก่อนดูบรรยากาศโดยเนาะสาวเมกี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดียดพ่อแม่พี่น้องเลยบ๊ายบาย,ยมืดละบ๊ายบาย